เนื้อเสือฮ้องไห้ กราบสวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวโอ๋อีกเช่นเคยนะครับพี่น้อง แกงอ่อมเนื้อเสือฮ้องไห้ใส่ผักอีเลิดนะครับพี่น้อง ใบชะพลูนะครับ ใส่ผักอีเลิด ใส่ผักชีลาวนะครับ หอมๆ ครับพี่น้อง ตั้งแต่มื้อผมซอยจุ๊พู้นล่ะครับพี่น้อง มันเหลือ ผักกาดหินนี่ก็เก่าๆ ครับ บ่ค่อยงาม เอามากินให้มันเบิดนะครับ มะระขี้นก ผักชีลาวครับพี่น้อง บักถั่วบักแตง ประมาณนี้ครับพี่น้อง บ่าวโอ๋กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวโอ๋มาโดยตลอดนะครับพี่น้องเด้อ บ่าวโอ๋ขออวยพรให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหยังเฮ็ดหยังก็พบประสบแต่ความสำเร็จ สุขๆ มันๆ นะครับพี่น้อง มาแซ่บๆ บ่าวโอ๋ครับ นำมาเลยละเฮามื้อนี้ นำมาเลย ซิมก่อน ซิมก่อน ยังฮ้อนอยู่ เนื้อเสือฮ้องไห้ เฮ็ดแบบคลุกคลิกครับพี่น้อง รอบนี้มีน้ำไหลออกมา ผักเน้นๆ เลย ม้วนผักเข้าไปก่อนกับเนื้อ เนื้อมันๆ เลย นัวครับพี่น้อง นัวปลาแดก ใส่ปลาแดกผงชูรสครับ ประมาณนั้นแหละ ลูกโดดเน้นๆ เลยพี่น้องมึง พี่น้องมึง ใส่มาแบบจุใจจุใจเลย ทีแรกว่าสิเอาไว้ย่างดอก ไปเห็นแม่อุ๋ย แม่อุ๋ยกินแซ่บแฟนเพจนะครับ เพิ่นเฮ็ดแกงอ่อมเนื้อเสือฮ้องไห้ เอ้า ก็มีอยู่คือกัน ติดมันจักหน่อย เอามาอ่อมเลย เมืองเพิ่นเราคิดอยากนำเพิ่นครับ อู้ ฮ้อนพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ พริก ฟ้าโพด ลงข้างล่างซะ พุ้นนะ พี่น้องเบิ่งผักอีเลิด สุดยอดเลย แซ่บ หาข้าวหาน้ำมากินนำกันนะพี่น้อง ไผเบื่อข้าวเบื่อน้ำ <coughs> กินข้าวบ่แซ่บก็เปิดคลิปบ่าวโอ๋พี่น้อง ผมว่าก็สิพอยั่วได้อย่างน้อยอยู่ดอก แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีเหรอ เหมือนไปคำยังไงเนาะ สดจังงาน เปลือกตอนหยาบครับ ยำบ่ขาด กลืนเลย สองสามตอนไปเลย ทั้งมวลได้อะ โอ้ ฮ้อน ยังฮ้อนอยู่ สองมือ มัน แฮงอ้วนเนาะ แฮงมัก อร่อยทุกคำ จำสูตรไม่ได้ ผงชูรสนะครับ ใส่ไปโลดพี่น้องเนาะ แซ่บ บอกถึงผงชูรสแล้ว มันเสริมความนัวอีหลีเลยพี่น้อง อันนี้อยากความรู้สึกส่วนตัวสิบอกให้ฟัง แต่ว่าถ้าใส่หลายไปอ่ะ มันสิหวาน มันสิหวานจุยลุยบ่แซ่บ แม่นแท้แม่นตำบักหุ่งเด้อ ลวงผงชูรสลงไปเนี่ย โอ้ย กินบ่ได้เลยพี่น้อง ผมบอกเลย หนักกว่าน้ำตาลครับ ผงชูรสอีหลี ถ้าได้หวานน่ะ สงสารเพิ่น อย่าจ่งไว้ดอก กินให้เบิดซะ กินปานนั้นลูกโดดมันเบิดอยู่ หลายเลยพี่น้อง แต่ลูกโดดประมาณ 15 หน่วย บักพริกแห้งที่ตำแล้วก็ไป <coughs> ผัดเนื้อนี่ครับ ประมาณพุ้นละ 10 กว่าหน่วยพุ้นละ นัวๆ เน้นๆ เลย มุมกล้องบ่รู้สิออกมาเป็นไดเด้อพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวอยู่ผมช่วงนี้ ทั้งพื้นหลังนะครับ <coughs> ทั้งมุมกล้องหลายอย่าง ผมกำลังจัดแจงอยู่พี่น้อง พยายามให้ลงตัวที่สุด เหลือเสยลูกโดด สุดท้ายครับ พี่น้องมองบักพริกปุ่นเห็นบ่ พริกแห้งเด่น พวกที่ตำเนี่ย ตะไคร้หอมแดงนะครับ ส่ำนั่นล่ะ กับพริก ฝากไว้แล้วเนี่ยครับพี่น้อง แกงอ่อมเนื้อเสือฮ้องไห้นะครับ <coughs> แซ่บๆ นัวๆ เผ็ดๆ เลยพี่น้อง อู้ย มันผุนเหงื่อ พริกลูกโดด แต่ว่าพริกลูกโดดอะ แต่เฮามาต้มให้มันสุกแบบนี้ ความเผ็ดมันสิลดลงจักหน่อยพี่น้อง มันกินง่ายนะครับ เวลาเฮาหย่ำมันสิบ่ถืกในปานใด อันนี้ความรู้สึกเจ้าของเด้ บ่คือดิบ ดิบหย่ำไปนี่คือถืกในเต็มๆ เลย ถืกลิ้นนี่คือบอกเลยเผ็ดจี๊ดเลย บ่าวโอ๋กราบขอบคุณขอบคุณพี่นึงอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ฝากยูทูบบ่าวโอ๋กินแซ่บ Channel ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวโอ๋ด้วยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวโอ๋ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ